สวัสดีคืนวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หกแปด นะครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ ฐานข้อมูล ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ มาติดตามสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยนะครับ รวมถึงตัวการอื่นๆ ที่ทำให้เกิดสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยเรานะครับ ก็จากโปรแกรม Windy นะครับ บรรยายโดยผม Monthian Weather Xtreme นะครับ วันนี้อาจจะมาดึกหน่อยนะครับ <coughs> มาติดตามดูนะครับ ประเทศไทยเรานะครับ วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไร มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ จากภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมนะครับ เราก็จะเห็นลักษณะของไซโคลนบริเวณอ่าวเบงกอลนะครับ และก็บริเวณปอร์ตแบร์นะครับ หรือหมู่เกาะนิโคบาร์นะครับ แถวทะเลอันดามันนะครับ ร่องมรสุมก็จะพัดผ่านลงมาตามนี้นะครับ ตามอ่าวเบงกอลผ่านหมู่เกาะนิโคบาร์ ปอร์ตแบร์นะครับ ทะเลอันดามันนะครับ ผ่านแถวแถวภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบนนะครับ ผ่านไปแหลมญวน แล้วก็สู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับ สำหรับประเทศไทยเรานะครับ ก็จะได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมนะครับ ที่พัดผ่านนะครับ ก็จะคาบเกี่ยวระหว่างภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนนะครับ ก็อยู่แถวๆจังหวัดประจวบชุมพรเพชรบุรีแถวนี้นะครับ ก็สวิงนะครับ ส่วนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือนะครับ ก็จะได้รับลักษณะของนะครับลมตะวันออกเหนือร่องนะครับ ที่พัดเข้ามาแรง ภาคใต้ก็จะเป็นใต้ร่องนะครับ ลมตะวันตกนะครับ ได้รับอิทธิพลนะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับ <coughs> อากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนะ จากแนวเมฆนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ เริ่มมีลมตะวันตกนะครับ พัดผ่าน พัดสอบเข้ามาเบียดเข้ามา แถวแถวบังกลาเทศนะครับ ใต้เทือกเขาหิมาลัยนะครับ ตามแนวเมฆที่หมุนวนนะครับ แนวลมพัดสอบก็จะระหว่างลมตะวันตกตะวันออกก็จะเป็นแนวลมพัดสอบผ่านบังกลาเทศผ่านพม่านะครับ แนวนี้อนาคตก็จะเคลื่อนมาแถวพม่าแล้วก็ผ่านแถวประเทศไทยเราตอนภาคเหนือนะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับ กระแสลมตะวันตกนะครับ ที่จะเริ่มกดลงมาเราก็จะได้เห็นต่อไปนะครับ ส่วนประเทศไทยเรานะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะภาคเหนือภาคกลางนะครับ ภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ก็มีฝนอยู่นะครับ ฝนก็เน้นหนักแถวๆภาคกลางนะครับ เนื่องจากลักษณะของเหนือร่องนะครับ เป็นแนวลมพัดสอบนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ยินเสียงฟ้าร้องฟ้าคะนองรุนแรงนะครับ เป็นการกระแทกลงมาของอากาศเย็นนะครับ ช่วงเปลี่ยนฤดูนะครับ <coughs> คำกล่าวหลายๆครั้งที่เราจะได้ยินนะครับ เราเรียกว่าฝนสั่งฟ้าปลาสั่งหนองใช่ไหมครับ ที่เราได้ยินบ่อยๆ คือการจะจากลาของฤดูฝนนะครับ ที่จะเข้าสู่ฤดูหนาว หรือการที่ปลาสั่งหนองก็คือนะครับ ฤดูฝนจะสิ้นสุด น้ำก็จะลดลงก็จะเข้าสู่ฤดูหนาว น้ำก็จะแห้งขอดนะครับ แล้วก็ต้องตามดูนะครับ ว่ามันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ สภาพอากาศที่รุนแรงฟ้าฟ้าพายุฟ้าคะนองรุนแรงนะครับ เนื่องจากการกระแทกหรือการพัดลงมาของอากาศเย็นนะครับ ความแตกต่างของอากาศระหว่างอากาศอุ่นกับอากาศเย็นก็แตกต่างกันมาก มันก็จะทำให้เกิดการยกตัวที่รุนแรงนะครับ เราก็ต้องมาติดตามต่อไปนะครับ ต่อไปเรามาดูในเรดาร์ตรวจอากาศนะครับ <coughs> เรดาร์ตรวจอากาศรอบ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ นะครับ มาดูนะครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศเราจะดูกลุ่มฝนนะครับ ในดาวเทียมเราดูเมฆนะครับ เราดูการเคลื่อนตัวนะ จากเรดาร์ตรวจอากาศเราก็จะเห็นนะครับ กลุ่มฝนนะครับ กระจายตัวภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้นะครับ กลุ่มฝนก็ยังคงหนาแน่นอยู่นะครับ โดยเฉพาะภาคกลางนะครับ ในกรุงเทพมหานครและใกล้เคียงนะครับ นี่นะครับ เราดูนะครับ ก <coughs> ลุ่มฝนนะครับ ประเทศไทยตอนบนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางก็จะเคลื่อนจากตะวันออกไปตะวันตกนะครับ ตามลมตะวันออกที่อยู่เหนือร่องนะครับ ส่วนภาคใต้นะครับ ภาคใต้นะครับ ก็จะพัดจากตะวันตกไปตะวันออกตามลักษณะของใต้ร่องนะครับ ประกอบกับนะครับ ลักษณะการหมุนวนแถวๆปลายแหลมญวนหรืออ่าวไทยเรานะครับ ติดตามดูนะครับ วันนี้ฝนก็หลายพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะ บริเวณกรุงเทพมหานครและใกล้เคียงนะครับ ฝน มีฝนตลอดทั้งวันนะครับ แต่ก็กระจายกระจายตัวนะครับ กระจายตัวพื้นที่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางด้านตะวันตกและตอนใต้ของกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ก็มีพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรงนะครับ จากความเข้มของเฉดสีนะครับ ที่เป็นสีส้มๆแดงๆนะครับ ความรุนแรง ส่วนบริเวณอื่นก็มีการไหลนะครับ <coughs> ของอากาศอยู่นะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับ เรามาดูที่ ที่ลมชั้นบนนะครับ ลมชั้นบน ฐานข้อมูล ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ ฐานข้อมูล ยี่สิบสองนาฬิกา ลมที่ผิวพื้นนะครับ ลมที่ผิวพื้น เราก็จะเห็นนะครับ ทะเลจีนใต้นะครับ มีแนวลมพัดสอบบริเวณปลายแหลมญวน จากลมตะวันตกนะครับ และก็ลมฝ่ายใต้นะครับ ที่พัดขึ้นมาจากอินโดนีเซียนะครับ จากออสเตรเลียนะครับ <coughs> อีกแนวหนึ่งนะครับ ที่ลมพัดมา ที่เรามองเห็นก็คือเนี่ยลมนะครับ ลมที่พัดมาจากอ่าวอาหรับนี่นะครับ พัดลงมาเป็นลมตะวันตกนะครับ พัดผ่านภาคกลางนะครับ ส่วนลมตะวันออกนะครับ ที่เป็น curvature นะครับ เป็น curvature ของ cyclonic นะครับ บริเวณทะเลจีนใต้ก็พัดเข้ามานะครับ พัดเข้ามาบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคเหนือนะครับ ส่วนลมตะวันตกแนวหนึ่งที่วิ่งเลียบใต้ เทือกเขาหิมาลัยลงมานะครับ ก็จะมาพัดสอบ ลมอีกแนวหนึ่งอยู่ที่แถวบังกลาเทศนะครับ ต้องติดตามนะครับ ติดตามดู เนื่องจากเป็นลมที่ผิวพื้นนะครับ ความชัดเจนนะครับ หรือการหมุนวนที่เป็น vortex เป็น curvature ต่างๆนะครับ เมื่อผ่าน friction เมื่อผ่านความไม่ราบเรียบของภูมิประเทศตามพื้นผิวนะครับ ที่เป็นแผ่นดินนะครับ มันก็จะไม่ค่อย smooth นะครับ ก็มองไม่ชัดนะครับ ส่วนบริเวณมหาสมุทรหรือทะเลก็จะราบเรียบก็จะดูชัดเจนขึ้นนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ระดับสูงขึ้นไปนะครับ ที่ระดับนะครับ เก้าร้อยยี่สิบห้า เฮกโตปาสคาลนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร หรือ สองพันห้าร้อย ฟุตนะครับ เราก็มาดูนะครับ เราก็จะเริ่มเห็นการหมุนวนที่ชัดเจนขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็น ระดับต่ำๆที่ทำให้นะครับ อากาศยกตัว อากาศลอยตัวขึ้นได้นะครับ ก็จะถ้าจะสอดคล้องกับระบบใดข้างบนที่ดูดอากาศขึ้นไป มันก็จะยิ่งทำให้อากาศยกตัวได้ดีนะครับ เรามาดูนะครับ ลมตะวันออก ลมเนี่ย ลมตะวันตกที่พัดลงมา แถวๆจากอัฟกาผ่านปากีสถานนะครับ วิ่งใต้ เทือกเขาหิมาลัยลงมาเนี่ยนะครับ เป็นลมตะวันตกนะครับ พัดมาสอบกับลมตะวันตกอีกแนวหนึ่งนะครับ ลมฝ่ายใต้บริเวณบังกลาเทศเนี่ยนะครับ ดูนะครับประเทศบังกลาเทศนะครับ มันเป็นลมที่พัดมาจากนะครับแถวๆนะครับอัฟกาปากีสถานนะครับ ดูนะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับเนี่ยลักษณะของไซโคลนบริเวณอ่าวเบงกอลนะครับ หรือไซโคลนบริเวณนะครับปอร์ตแบร์นะครับหมู่เกาะนิโคบาร์นะครับ ก็ผ่านมาภาคกลางนะครับภาคกลางตอนล่างใต้ตอนบนของประเทศไทยเรานะครับ ก็จะเป็นไซโคลนเล็กๆบริเวณอ่าวไทยนะครับแนวลมพัดสอบตามร่องมรสุมนะครับ แล้วก็จะเป็น curvature ของไซโคลนิกนะครับปลายแหลมญวนนะครับ แล้วก็ทะเลจีนใต้นะครับ ก็ทำให้ร่องมรสุมยังพัดผ่านอยู่นะครับร่องมรสุมเราก็จะเห็นนะ <coughs> เนี่ยนะครับร่องมรสุมนะครับ บางทีเรามองเห็นเมฆไม่ชัดเจนเนื่องจากว่าร่องเขาไม่ active นะครับ คือเขาไม่บีบไม่แคบมากนะครับ ก็ทำให้เมฆมันไม่ได้ บางครั้งเราบอกเราเวลาเราพูดถึงคำว่าร่องมรสุมทำไมเมฆมันถึงไม่เป็นแนวยาวๆ หรือติดต่อกัน หรือเป็นแนวเมฆอาจจะเป็นห่างๆก็ได้นะครับ เป็นแนวลมพัดสอบ หรือร่องมันไม่ active มาก ไม่ shear กันมาก มันก็มองดูเมฆไม่ชัดเจนนะครับ แต่เราก็จะเห็นลักษณะนี้นะครับ ของ curvature ของไซโคลนนะครับ ที่ไม่กลมมากนะครับ เป็น curvature ต่อไปเรามาดูที่ระดับ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ แปดร้อยห้าสิบ เมกโตปาสคาลนะครับ หรือ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร หรือ ห้าพัน ฟุตนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ การหมุนวนที่เป็น curvature หรือเป็น vortex ที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ดูนะครับ อากาศที่ไหลลงมาใต้เทือกเขาหิมาลัยนะครับ ดูเส้นความกดอากาศบริเวณหิมาลัยนะครับ ที่ราบสูงทิเบต หนึ่งพันสามสิบเอ็ด นะครับ ที ที นะครับ ก็จะมีแนวหนึ่งนะครับ ที่ความกดอากาศสูงนะครับ ที่เคยบอกไว้นะครับ ความกดอากาศสูงแนวหนึ่งที่ที่ราบสูงทิเบต ก็จะไหลลงมาเนี่ยนะครับ แถวอัฟกานิสถานนะครับ เนี่ยแถวคาบู อัฟกานิสถานลงมาปากีสถาน แล้วก็ไหลมาตอนบนของอินเดียใต้เทือกเขาหิมาลัยนะครับ อีกแนวหนึ่งก็จะลงมาจาก <coughs> แถวๆนี้นะครับ แต่ฝั่งนี้ยังลงมาช้าอยู่นะครับ ก็จะช่วยให้แนวเนี่ยแนวของแนวปะทะอากาศนะครับ หรือหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้จะเป็นตัวบล็อกนะครับ ก็ต้องติดตามความกดอากาศสูงก็จะไหลลงมาในซึมๆลงมานะ ก็ต้องติดตามดูนะครับ ส่วนไซโคลนบริเวณอ่าวเบงกอลนะครับเนี่ยนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ แถวหมู่เกาะนิโคบาร์ ปอร์ตแบร์อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นแนวสีฟ้าผ่านเนี่ยนะครับ แถวประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีบ้านเรานะครับ แถวชุมพรนะครับ ผ่านมาปานผ่านมาปลายแหลมญวน ผ่านกัมพูชา ผ่านเวียดนามนะครับ ก็มาไซโคลนบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ เรามาดูนะครับ เมื่อสูงลมสูงขึ้นไปที่ระดับเจ็ดร้อย <coughs> ระดับเจ็ดร้อยเฮกโตปาสคาลนะครับ ตอนที่เราดูเมฆเมื่อกี้ลมตะวันตกที่พัดเข้ามา มีลมพัดสอบแถวบังกลาเทศเนี่ยนะครับ แนวนี้นะครับ อีกแนวหนึ่งก็เป็นลักษณะของไซโคลนนะครับบริเวณอ่าวเบงกอล <coughs> ที่ระดับเจ็ดร้อยเราเริ่มเห็นแอนตี้ไซโคลนนะครับ มาคุมนั่นนะนะครับ บนแผ่นดินของอินเดียนะครับ แล้วก็ไซโคลนบริเวณเนี่ยปอร์ตแบร์นิโคบาร์นะครับ ก็จะมีเนี่ยผ่านมาทางนี้นะครับ ผ่านภาคใต้ภาคกลางตอนล่างนะครับ แถวนี้ผ่าน <coughs> ไซโคลนบริเวณปลายแหลมญวนนะครับ ก็ยังเห็นนะครับระดับเจ็ดร้อยนะครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเรามาดูสูงขึ้นไปที่ระดับ ห้าร้อยเฮกโตปาสคาลนะครับ ห้าร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับ ที่ระดับ ห้าร้อย เฮกโตปาสคาล ห้าร้อย เฮกโตปาสคาล หรือนะครับ <coughs> ห้าพันห้าร้อย เมตร หรือ หนึ่งหมื่นแปดพัน ฟุตนะครับ ก็มาดูนะครับ เราก็จะเห็นระบบที่ระดับกลางนะครับ ระดับ ห้าร้อย ก็จะเป็นเริ่มเป็นระดับกลางนะครับ แล้วก็ดูนะครับ ซีไซโคลนบริเวณภาคใต้นะครับ เป็นแนวตามแนวร่องมรสุม งั้นแสดงว่าร่องมรสุมนี้ยังแรงอยู่นะครับ แล้วก็ไซโคลนบริเวณหมู่เกาะนิโคบาร์หรือปอร์ตแบร์นะครับ แกนก็เริ่มเอียงลงไปทางใต้นะครับ ส่วนไซโคลนบริเวณอ่าวเบงกอลก็อ่อนกำลังลงนะครับ เนื่องจากว่านะครับ จากไซโคลนเริ่มเป็น cyclonic เป็น curvature ของ cyclonic นะครับ ที่ระดับ ห้าร้อย นั่นแสดงว่าตัวนี้เบาลง เนื่องจากว่านะครับ เนื่องจากว่ามันมีนะครับ กระแสลมตะวันตกที่พัดกดลงมานะครับ ดูนะครับเส้นความกดนะครับ เมื่อสูงขึ้นไปนะครับ เหนือ <coughs> เหนือระดับของนะครับ ที่ลมมันพัดใต้เทือกเขาหิมาลัยมาพัดสอบกันนะครับ ก็จะเริ่มพัดแรงขึ้น ตามระบบของลมเวสเซอรี่นะครับ ก็จะเป็นเหมือนนะครับ <coughs> เหมือนตัว U ตัว V เป็น upper top ลงมาเริ่มเห็นนะครับ บริเวณแถวๆประเทศอินเดียนะครับ ก็ต้องติดตามดูไปนะครับ เริ่มกดลงมานะครับ อากาศนะครับ มันก็จะมี friction มียอดเขาเทือกเขาสูงนะเป็นตัวบล็อก เวลามันวิ่งใต้ใต้เทือกเขานะครับ โดยเฉพาะเทือกเขาหิมาลัยหรือที่ราบสูงทิเบตเนี่ย มันก็ทำให้มันวิ่งทางมันแคบลงนะครับ มันก็จะบังคับให้มันวิ่งได้เร็วขึ้นนะ มันเราก็เลยเห็นเป็นแกนนะ เป็นแกนแรงๆตรงนี้นะครับ ที่ระดับหน้าร้อยเนี่ย ก็จะเริ่มเห็นเป็นลักษณะของเวสเซอรี่หรือกระแสลมตะวันตกที่พัดแรงๆนะครับ จะเป็นกระแสลมกดนะครับ ต้องติดตามต่อไปนะครับ ที่ระดับ สี่ร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับ สี่ร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับ <coughs> วันนี้นะครับไซโคลนเราก็จะเห็นแค่ตรงที่ center ของปอร์ตแบร์นะครับ ส่วนบริเวณประเทศไทยเราก็จะเป็นลักษณะของ curvature นะครับ ปลายแหลมญวนอ่าวไทยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนลักษณะเป็น curvature นะครับ ไม่เป็นลักษณะของ cyclonic นะครับ ส่วนแนวของ ridge line นะครับ ที่ระดับ สี่ร้อย เราก็จะเห็นแนว ridge line นะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ นะครับ บริเวณประเทศอินเดียสีฟ้าๆนี่นะครับ ก็แนวหนึ่งก็อยู่ประเทศจีนนะครับ หรือเวียดนามตอนบนนะครับ กระแสลมกดนะครับ กระแสลมตะวันตกก็เริ่มพัดลงแรงขึ้นนะครับ พัดแรงขึ้นเนี่ยพัดลมตะวันตกพัดผ่านเป็นแนวลมพัดสอบ ที่เราเห็นตอนที่เราดูในเมฆภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมนะ ที่เป็นแนวลมพัดสอบหรือแนวของเมฆนะครับ แนวกด อากาศที่เจมจมตัวลงมาไหลมาจากฝั่งขั้วโลกมาเส้นศูนย์สูตรที่จมตัวลงมาแบบนี้นะครับ ก็จะท้องฟ้าจะแจ่มใส ด้านที่พัดลมที่พัดจากเส้นศูนย์สูตรขึ้นไปขั้วโลกแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นด้านหน้าของ upper top นะครับ ก็ช่วยให้อากาศยกตัวนะครับ เป็นระบบใดด้านล่างก็เป็น convergence นะครับ ส่วนประเทศไทยเราก็จะเป็นนะครับเป็น curvature นะครับ เป็น curvature ลมตะวันออกก็พัดแรงแล้วก็พัดไปสอบกับลมตะวันตกแถวๆบังกลาเทศนะครับ ส่วนบริเวณใต้ก็ลมวันนี้นะครับ คืนนี้นะครับ เนื่องจากความแตกต่างระหว่างกลางคืนนะครับ ที่ได้รับความร้อนกลางวันกับกลางคืนนะครับ <coughs> ทำให้ตอนนี้มีลมที่พัดแรงมานะครับ แต่มีแอนตี้ไซโคลนตัวหนึ่งนะครับ ที่ระดับสูงๆนะครับ อยู่บริเวณปลายแหลมญวนทะเลจีนใต้ตอนล่างตรงนี้นะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับ ว่าสูงขึ้นไปแล้วเขาจะเป็นยังไงนะครับ ที่ระดับ <coughs> สามร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นนะครับแนวแอนตี้ไซโคลนนะครับ บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะครับ กระแสลมกรดนะครับ หรือเวสเทอรี่ก็ลงมากดแถวๆบังกลาเทศแล้วนะครับ แนวหน้า ก็ต้องติดตามดูนะครับ ที่ระดับ สองร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับ กระแสลมกรดเวสเทอรี่นะครับ กดลงมานะครับ ในความราบเรียบเมื่อสูงเหนือเทือกเขาหิมาลัยขึ้นไปเห็นไหมครับ มันก็จะลมก็จะเวสเทอรี่ก็จะพัดเป็นระบบนะครับ กดลงมาแถวบังกลาเทศ แนวหน้าอยู่แถวบังกลาเทศแล้วนะครับ แนว ridge line ก็จะโดนบังคับให้เคลื่อนต่ำลงมานะครับ <coughs> ก็ต้องติดตามดูนะครับ ลมตะวันออกพัดปกคลุมประเทศไทยเรายังมีอยู่นะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับ การพยากรณ์การเกิดฝนนะครับ เดี๋ยวเราวิเคราะห์ดูวิเคราะห์ลมก่อนนะครับ วิเคราะห์ลมที่ระดับ แปดร้อยห้าสิบ ก่อนนะครับ ที่ระดับ แปดร้อยห้าสิบ ดูการเคลื่อนตัวของความกดอากาศต่ำไซโคลนต่างๆนะครับ หรือแนวของร่องมรสุมนะครับ ว่าเขาจะไปทางไหนนะ ดูนะครับ ร่องมรสุม เนี่ยนะครับ <coughs> เนื่องจากนะครับ ลักษณะของร่องมรสุมเขายังอยู่นะครับ แต่ที่เราดูเมื่อสูงขึ้นไปแล้วเขาจะอ่อนกำลังลงนะครับ บริเวณปลายแหลมญวนนะครับ ดูนะครับ แต่บริเวณแถวๆปอร์ตแบร์นะครับ เขาจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ดูนะครับ เนื่องจากว่าลมทางตะวันตกใต้พัดมาแรงนะครับ กระดันขึ้นมานะครับ ร่องมรสุมก็ยังอยู่นะครับ <coughs> ความกดอากาศสูงจากประเทศจีน เริ่มแผ่ลงมาแถวๆภาคเหนือนะ เริ่มซึมๆนะครับ ลมตะวันออกพัดแรงนะครับ แรง ส่วนบริเวณประเทศอินเดียก็ลมตะวันตกเริ่ม พัดใต้นะครับ ใต้เทือกเขาหิมาลัยลงมานะครับ เป็นลักษณะของแอนตี้ไซโคลนแล้วนะครับ ก็ดูนะครับ ลมตะวันออกพัดแรง วันพุธที่ สิบห้า นะครับ วันพฤหัสที่ สิบหก ลมตะวันออกก็พัดแรงปกคลุมถึงภาคใต้แล้วนะครับ ที่ระดับ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ วันที่ สิบเจ็ด นะครับ ลมตะวันออกก็จะพัดแรงขึ้นนะครับ เราจะสังเกตเห็นบริเวณประเทศจีนนะครับ ก็จะมีแนวลักษณะของไซโคลนนะครับ ที่เป็นแนวลักษณะของแนวปะทะอากาศนะครับ ที่เป็นตัวจะช่วยบล็อกนะครับ บล็อกให้ความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาประเทศไทยเรานะครับ ส่วนนะครับ <coughs> วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด นะครับ ศุกร์หน้า เราเห็นไซโคลนบริเวณปลายแหลมญวนนะครับ มีการหมุนวนแล้วนะครับ ต้องติดตามดูนะครับ เนี่ยไซโคลนนะครับ บริเวณปลายแหลมญวนก็จะพัดแรงขึ้นนะครับ ก็จะเป็นแนวหนึ่งเนี่ยที่เป็นตัวเหนี่ยวนำนะครับ ไซโคลนนะครับ หรือหย่อมความกดอากาศต่ำ ก็จะเป็นตัวเหนี่ยวนำให้ความกดอากาศสูงวิ่งเข้ามาหาได้เร็วขึ้นนะครับ ดูนะครับ ไซโคลนบริเวณปลายแหลมญวนนะครับ ช่วงวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า นะครับ ระบบความกดอากาศสูงก็เริ่มแผ่ลงมานะครับ นะครับ กอบกับนะครับ บริเวณประเทศอินเดียนะครับ ก็จะมีลักษณะของไซโคลน ในซีกโลกใต้ก็จะมีลักษณะของไซโคลนนะครับ ก็จะเป็นซีรีส์นะครับ เป็นบนนี้ตรงบริเวณเส้นศูนย์สูตรก็จะเป็นแนวลมพัดสอบนะครับ ก็เป็นลักษณะของตอนเดียวตอนที่มันเกิดดูนะ ผมจะให้ดูนะครับ เป็นแนวของร่องมรสุมสองแนวนะครับ ทั้งซีกโลกเหนือซีกโลกใต้บริเวณมหาสมุทรอินเดียนะครับ เป็นซีรีส์นะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับ ลมที่พัดลงมาลมตะวันออกเฉียงเหนือนะเริ่มพัดแรงขึ้นนะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะทำให้นะครับไซโคลนบริเวณ <coughs> ทะเลอันดามันนะครับ มีกำลังแรงขึ้นนะครับ ดูนะครับ เส้นความกดอากาศเท่าก็ได้ถี่ลงมาจากจีนนะครับ ช่วงวันที่พฤหัสที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ นะ ดูนะครับ ลมพัดแรงนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลงมาถึงภาคกลางภาคใต้เลยนะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับ อากาศเย็นที่เราจะได้รับเนี่ยนะครับ ที่คาดว่าเนี่ยทะลุไปถึงทะเลอันดามันนะครับ อากาศเย็นที่ทะลักลงมาลมตะวันออกที่พัดแรงลงมานะครับ ทะลุถึงอินเดียนะครับ <coughs> เราต้องไปติดตามดูนะครับ <coughs> ความน่าสนใจนะครับ ช่วงที่มันเกิดเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ดูความจริงกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง <coughs> ต่อไปนะครับ เรามาติดตามดูนะครับ จากผลการพยากรณ์นะครับ การเกิดลบการเกิดฝนนะครับ เรามาติดตามการเกิดฝนนะครับ <coughs> ขออภัยครับนะครับ ติดตามการพยากรณ์การเกิดฝนนะครับ ประเทศไทยเราพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็ยังมีฝนอยู่นะครับ แต่ฝนก็เริ่มกระจายตัวนะครับ ลมมรสุมก็ยังพาดผ่านอยู่นะครับ ก็ทำให้ curvature นะครับ เหมือน curvature ของ cyclonic นะครับ เขาเคลื่อนขึ้นไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ <coughs> ลมใต้พัดแรงขึ้นไป ก็ทำให้ทั่วไทยยังคงมีฝนอยู่นะครับนะครับ วันอังคารที่ สิบสี่ วันพุธที่ สิบห้า <coughs> ยังมีฝนอยู่นะครับ ฝนก็ทั่วไทยก็ต้องจับตาดูนะครับผมฝนเนี่ยนะเป็นแนวนะครับของลมตะวันออกที่พัดแรงเข้ามานะนะครับ เนี่ยแนวลมพัดสอบจากดูแนวลมพัดสอบจากบังกลาเทศนะครับ ก็จะเริ่มเบียดมาแถวพม่า แล้วก็จะมาภาคตะวันเหนือของเรานะครับเนี่ยช่วงวันพฤหัสที่ สิบหก นะครับ ก็ทำให้ภาคเหนือนะครับมีฝนนะครับวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด นะครับไซโคลนบริเวณปลายแหลมญวนนะพัดแรงขึ้นทำให้ภาคใต้ได้รับอิทธิพลนะครับทำให้มีฝนนะครับดูนะครับ แนวลมพัดสอบที่ลงมาแถวภาค ลงมาแถวแถว เมียนมานะครับต้องติดตามดูนะครับ แนวลมพัดสอบนี้ก็จะบ่งบอกถึงการลงมาของนะครับ กระแสลมตะวันตกนะครับที่พัดแรงนะครับ ช่วงหลังวันจันทร์ที่ ยี่สิบ นะครับ ระบบความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะครับ เริ่มแผ่ลงมาเป็นระบบชัดเจนนะครับ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็จะพัดลงมาปกคลุมประเทศไทยเรานะครับ ช่วงแรกๆกระแทกลงมาก็จะมีฝนนะครับ หลังจากนั้นอากาศจะเย็นลงมีลมพัดแรงนะครับ ดูนะครับ ช่วงวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็จะเริ่มเห็นว่านะครับ <coughs> ประเทศไทยเรานะครับ บริเวณที่เป็นแนวของริดนะครับ แนว เส้นความกดอากาศเท่าที่ยื่นออกมาจากบริเวณความกดอากาศสูงเราเรียกว่าหลิดนะครับ แนวหลิดที่ทิ่มลงมานะครับ เส้นดำเส้นเส้นนี้นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ การพยากรณ์การเกิดฝนนะครับ ช่วงเช้าๆจะหายไปเลยนะครับ ตามแนวของหลิดนะครับ ส่วนที่ยื่นออกมาจากความกดอากาศต่ำเราเรียกว่าทรอฟนะครับ ส่วนที่ยื่นออกมาจากความกดอากาศสูงเรียกว่าหลิดนะครับ นะครับ บริเวณความกดอากาศสูงเนี่ย <coughs> นะลงมาปกคลุมในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เราก็ต้องติดตามดูนะครับในช่วงที่เกิดเหตุนะครับในช่วงที่มันเกิดสภาพอากาศจริงๆนะครับ ส่วนบริเวณประเทศไทยเราก็น่าติดตามนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ กลุ่มเมฆกลุ่มใหญ่ๆบริเวณประเทศลาวรอยต่อประเทศลาวกัมพูชานะครับ ที่จะเคลื่อนตัวเข้าแถวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังมีฝนอยู่นะครับ ภาคเหนือก็จะมีนะครับ แถวกำแพงเพชรพิษณุโลกขึ้นไปนะครับ ก็ยังเห็นอยู่นะครับ ส่วนบริเวณเชียงรายตอนบนน่านนะครับ ก็เริ่มเบาๆลงนะครับ ภาคใต้ก็ยังมีฝนนะครับ ดูนะครับครับวันนี้กลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ เนี่ยกลุ่มแถวลาว อัตตปือนะครับ แถวลาว แถวกัมพูชานะก็จะเคลื่อนเข้าสู่ <coughs> บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ส่วนบริเวณประเทศไทยเราก็ยังมีฝนนะครับ ส่วนกรุงเทพมหานครก็มีฝนอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ด้านตะวันตกนะครับ แถวนี่นะครับ ราชบุรีนะครับ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐมนะครับ กลุ่มใหญ่ๆ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเคลื่อนเข้าสู่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับ เนื่องจากกลุ่มฝนบริเวณอ่าวไทยนะครับ เรดาร์มันจับไม่ถึงนะครับ แต่มันก็ยังมีอยู่นะครับ จาก <coughs> จากดาวเทียมเราก็จะเห็นกลุ่มนี้นะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับ ว่าเขาจะพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับ ดูกระแสลมตะวันตกนะครับ ในภาคใต้นะครับ ส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางก็จะเป็นลมตะวันออกที่พัดเข้ามา ต้องติดตามดูและแนวเมฆแนวนี้นะครับ บริเวณทะเลจีนใต้ตรงนี้ก็ต้องเฝ้าติดตามนะครับ <coughs> ก็นะครับแต่คลิปที่ผมทำนะครับ พอมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ